มาแล้วธนัชชาสุขสด คืนสู่ทีมไฮพาสลีกเกาหลีโคโววีลีกคราวนี้สนุกแน่ หลังจากได้ยินข่าวว่าเธอย้ายออกมาจากทีมของยุโรปกลับคืนสู่รังเก่ากับทีมไฮพาสโคโววีลีกเกาหลีใต้ กองเชียร์ชาวไทยคึกคัก ได้เชียร์ธนัชชากับทีมไฮพาสและวิภาวีกับทีมฮุนได
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามข่าวคราวโคโววีลีก ลีกเกาหลีใต้ นอกจากสองวิภาวีที่เล่นที่ทีมฮุนไดแล้ว ตอนนี้ธนัชชาได้กลับคืนสู่รังเก่าทีมไฮพาสหลังจากเธอฉีกสัญญากับทีมลีกยุโรปแสดงว่าไฮพาสสู้ราคาแบบไม่อั้น มาติดตามข่าวคราวการต้อนรับการกลับมาของธนัชชาสุขสดกับทีมไฮพาสนะครับซึ่งเป็น YouTube ของทีมไฮพาสเองเมื่อสองวันที่แล้ว มียอดวิว หนึ่งจุดสี่ หมื่นครั้ง แล้วก็มีผู้แสดงความเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งมีทั้งคนเกาหลีใต้ และก็คนไทยนะครับ ซึ่งเป็นช่องของไฮพาสเองมีผู้ติดตาม สามหมื่นสามพัน คนนะครับ เห็นภาพที่เธอน่าจะลงจากเครื่องบิน เสร็จแล้วก็มีคนหรือทีมงานเอาดอกไม้ไปให้ แล้วเธอก็กอดกับเพื่อนๆด้วยความคิดถึงนะครับแน่นอนที่สุดความผูกพันระหว่างธนัชชาสุขสดซึ่งฤดูกาลที่แล้วเธอก็เล่นกับทีมไฮพาร์ทและพรพันธ์เล่นกับทีม ไอ บี เค อันโตส ส่วนวิภาวีเล่นกับทีมฮุนไดนะครับ ก็พวกเราก็ติดตามชมติดตามเชียร์กองเชียร์การเชียร์ของเกาหลีใต้สนุกสนานมาก วันนี้ธนัชชาสุขสดโมเมยอมฉีกสัญญากับทีมทางยุโรปก็แสดงว่าทีมไฮพาร์ทคงสู้ค่าตัวเธอคุ้มค่าแน่ๆแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยอดกองเชียร์ยอดวิวจากผู้ชมชาวไทยก็หลั่งไหลมาแน่นอนมีสองสาวทั้งโมเมและวิภาวีเล่นที่โคโววีลีก คอมเมนต์แรกเป็นของเกาหลีนะครับผมเองใช้โปรแกรมแปลภาษาท่านผู้ชม แปลได้ว่าจู่ๆได้ยินข่าวเรื่องธนัชชาก็ตกใจแต่ก็ดีใจมากเพราะเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยสู้ๆนะธนัชชามีคนกดไลค์ไปสามสิบสองครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าธนัชชาดีใจมากที่ได้พบคุณอีกครั้งมีคนกดไลค์ไปยี่สิบเอ็ดครั้ง เม้นต่อมาก็ยังเป็นของชาวเกาหลีนะครับ บอกว่าว้าวธนัชชาสวยใจดีและเป็นกันเองมาก ฉันคิดถึงคุณมาก มีคนกดไลค์ไปสิบสามครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าอยากเจอธนัชชานานๆอาจเป็นเรื่องยากเพราะคุณเข้าร่วมช้าอันนี้ก็มีคนกดไลค์ไปสิบเอ็ดครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าฉันชอบรูปลักษณ์ที่สดใส และรอยยิ้มที่สดใสของธนัชชามาก มีคนกดไลค์ไปเจ็ดครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าขอบคุณที่กลับมาไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ก็ตาม ฉันรอคอยที่จะเห็นคุณเล่นมีคนกดไลค์ไปสามครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าธนัชชามีความสวยงามและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ อันนี้ของเกาหลีใต้ทีนี้คนไทยครับท่านผู้ชมมีคอมเมนต์ของคนไทยบอกว่าโมเมสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะติดตามดูอยู่ทุกนัดแน่นอนมีคนกดไลค์ไปสี่ครั้ง ต่อมาเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับบอกว่าขอให้พวกคุณดูแลเธอให้ดีให้กำลังใจกัน แม้ในยามที่ยากลำบากขอบคุณจากไทยแลนด์ คอมเมนต์จากคนไทยนะครับธนัชชาเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันดูวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งสู้ๆมีคนกดไลค์ไปสองครั้ง เมนต์ต่อมาเป็นของคนไทยนะครับสู้ๆนะโมเมเป็นกำลังใจให้ ทำผลงานให้ดีที่สุดมีคนกดไลค์ไปสี่ครั้ง เอาละครับท่านผู้ชมพอหอมปากหอมคอวันนี้ก็ติดตามข่าวคราวของโมเมธนัชชา ที่กลับสู่รังเก่าคือทีมไฮพาสทีนี้กองเชียร์ผมว่าคนไทยเราตามไปดูแน่นอน นอกจากวิภาวีซึ่งเล่นอยู่ที่ฮุนไดก็จะมีโมเมธนัชชากลับที่ไฮพาสก็จะมีสองสาวในโคโววิลีกเกาหลีใต้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.